เย้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราสองคน Buddy Talk Buddy ชวนคุย ผมหนุ่ยสามารถกาวิรพันธ์ครับ
ครับผมเอ็มเกรียงไกรกันธนาครับ
ครับ วันนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับ
มาก <laughs> ใช่ครับ
กับ การพบปะกับพวกเราผ่านทาง Facebook Live CRRU on Air Live นะครับ
ครับ
ในรายการของ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับ ที่จะนำ
ใช่
เรื่องราวสาระต่างๆนำมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมผ่านรายการนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะช่วงนี้บรรยากาศ
ใช
ใน่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับ
ในเชียงรายเลยก็ว่าได้ใช่นะครับ
ในเชียงรายก็ว่าได้ ด้านหลังของเรานะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าของวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็น หอปรัชญารัชกาลที่ เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
หรือว่าอาจจะเป็นทุกๆเช้าอะแหละนะครับ แต่เราตื่นไม่ทันนะฮะ
ครับ เราตื่นไม่ทัน แต่วันนั้นนะครับ ในวันที่ เก้า ที่ผ่านมาก็เป็น่
ใช
ตามที่คลิปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ารายการของเรานะครับ
ใช่ครับ
เป็นวัคซีน for all ครั้งที่ หก ใช่ไหมพี่เอ็มเป็น
ใช่ครับ
booster booster dose วัคซีนนะครับ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ที่ได้เห็นถึงความสำคัญในการห่วงใยในสวัสดิภาพของบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ เพื่อหวังให้ที่จะให้เจ้าหน้าที่อาจารย์ทุกๆคนเนี่ยได้มีความมั่นใจในการที่จะออกมาพบปะผู้คน
ใช่
พบปะนักศึกษา และก็จะได้มีการเรียนการสอนแบบออนไซต์สักทีหนึ่ง
เราจะได้มีการบริการน้องๆนักศึกษานะครับประชาชนทั่วไปด้วยอย่างเต็มที่นั่นเองครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ให้ความสำคัญกับบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยครับ ในวันนี้นะฮะกลับมาพบกันวันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับ วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แน่นอนครับในช่วงแรกของเรานี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องราวในอดีต
ใช่
ของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนในอดีตว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้พี่เอ็มเตรียมอะไรมาบ้างครับ
วันนี้นะครับที่เราห่างหายกันไปนานเราก็ไม่ทราบกันว่านับวันนับก็จะถดถอยไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะใกล้เข้าสู่สิ้นปีไปเรื่อยๆแล้วนะครับ มาพูดกันเลยว่าวันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะวันนี้เป็นวันที่ สามร้อยสิบหก แล้วนะครับ ซึ่ง
อืม
เราก็ทราบกันดีว่าในแต่ละปีก็จะมี สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบหกวัน
เหลืออีกประมาณห้าสิบวัน
ใช่นั่นเองครับ ก็ถ้านับวันนี้นะครับตามปฏิทินแบบที่เราใช้ตามปกติเนี่ยจะเหลือเพียงแค่
ครับ
สี่สิบเก้า วันนั่นเองนะครับ
อ๋อครับ
ก็จะสิ้นเดือนและสิ้นปี <laughs> สิ้นปีนะครับ ก็วันนี้นะครับ สิบสอง พฤศจิกายนในอดีตเรามาพูดคุยกันเลยว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาพูดถึงเลยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ สะพานซานฟรานซิสโกนะครับ อ่าวโอ๊กแลนด์นะครับ ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยได้เปิดการจราจรจราจรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็มีการเปิดใช้งานเป็นวันแรกนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ โครงการ Voyager นะครับ หรือว่าการส่งยานอวกาศขึ้นสู่ อวกาศนะครับ เพื่อสำรวจดาวเสาร์เนี่ยขององค์การนาซาเนี่ยได้เข้าใกล้ดาวเสาร์แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกแล้วก็เข้าใกล้มากที่สุดนะครับ
ครับ
จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ของสายการบินนะครับ แซนดิอาระเบียนนะครับ แอร์ไลน์ออกจากสนามสนามบินอินทิราคานธีกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียนะครับ มุ่งหน้าสู่ดารานประเทศซาอุดิอาระเบียได้ชนกับเครื่องบินขนส่งของคาซัคสถานกลางอวกาศกลางอากาศ <laughs> ไม่ใช่กลางอวกาศ กลางอากาศนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็
อ่ะครับ
เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของประเทศไทยของเรานะครับได้
ครับ
มีเหตุการณ์นั้นก็คือคุณหมอนะครับ หรือว่าคุณเภสัชกรหญิงนะครับ สิ สิริธรนะครับ ลีอารามวัฒน์นะครับ หรือว่าน้องริบบิ้น หรือว่าน้องบิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเภสัชกรหญิงนะครับ ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เป็นโอกาสของประเทศไทยนะครับ ในการเข้าร่วมการประกวดนางงามนานาชาติ หรือว่า Miss International นะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในเวทีนี้นะครับ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ โดยถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่ชนะเลิศการประกวดนางงามนานาชาตินั่นเองครับ
ครับ อืม
อ่า นี่ก็เป็นข่าวดีของคนไทยนั่นเองนะครับ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่จะเป็นข่าวดีของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่ง
อ่า
เราได้ปิดการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราได้รับการประสานนะครับ
ใช่
เราจึงมีการเปิดรับการลงทะเบียนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้ สาม วันด้วยกันสิบสอง
สามวันนะครับ
สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ ให้นักศึกษาที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนสักเข็มเลยนะฮะให้ลงทะเบียนนะครับ
ครับ
ให้ลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้า เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวัคซีนนี้
ซึ่งตอนนี้ทางผู้บริหารก็ได้ประสานไปทางท่านรองคณบดีเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างล้นหลามกันแล้วนะตอนนี้นะครับ
ครับ ซึ่งอยากจะบอกนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราว่านะครับ วัคซีนในครั้งนี้นะครับ ที่พวกเราจะได้ฉีดนะครับ เข็มแรกคือ แอสตราเซเนกา
ใช่
และเข็มสองพวกเราจะได้รับการฉีดไฟเซอร์นะครับซึ่งก็เป็นการปรับสูตรวัคซีนใหม่นะครับโดยคณะกรรมการจัดการวัคซีนจังหวัดเชียงรายนะครับก็ได้ให้ความอนุเคราะห์วัคซีนกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยและจะมีกำหนดฉีดเนี่ยวันที่
ใช่
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
สำหรับครั้งที่ห้าเนี่ยที่เราปิดรอบไปนั่นน่ะที่มีการจองนะครับน้องๆไม่ต้องจองใหม่คนที่จองไปแล้วนะครับเพราะว่าท่านท่านจะได้ปรับสูตรแบบนี้ไปเลยในวันที่สิบเก้านี้ก็คือเป็นการฉีดแบบสูตรใหม่นั่นเองนะครับไม่ต้องจองไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวว่าจองครั้งที่แล้วเราต้องมาจองระบบใหม่ไหมไม่นะครับเพราะว่าเราใช้ข้อมูลเดิมเพราะว่าครั้งที่เราประกาศไปนั้นก็คือครั้งที่ห้าและครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือครั้งที่ห้าเหมือนกันนั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับก็ตอนนี้อาจจะมีใครหลายๆคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อครั้งก่อนแล้วก็
ใช่
อาจจะดูลำดับของตัวเองได้เพราะว่ามันมันคิดว่าทุกคนจะต้องแคป หน้าจอนั้นไว้ว่า
ใช่
ท่านได้ลำดับที่เท่าไหร่นักศึกษาที่อยู่ในลำดับที่ สามพันสี่สิบห้า ถึง สามพันหกร้อยสิบสี่ เนี่ยไม่ต้องจองใหม่นะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยได้สิทธิ์ฉีดวัคซีนสูตรนี้ทันทีนะครับ
ใช่
ก็ไม่ต้องทำการใดๆทั้งสิ้นรอจนถึง ใกล้วันที่ สิบเก้า จะมีการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งคือ
การยืนยันการลงทะเบียน
ยืนยันการลงทะเบียนการรับวัคซีนในวันที่
ใช่
สิบเก้า นั่นเองนะครับสถานที่ฉีดก็ที่เดิมครับหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สรุปแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนในมหาวิทยาลัยของเราพี่เอ็มโครงการวัคซีน for all เนี่ย เดินมาถึงครั้งที่เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ถ้าถ้าเป็นนักศึกษานะครับเดินมาถึงครั้งที่ห้า
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้านับการทำงานหรือว่านับการที่เราบริการรวมไปถึงบุคลากรเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่หกของเราแล้วนะครับ
ใช่ครับก็อย่างวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับจำนวนการฉีดวัคซีนทั้งหมดก็ประมาณ ห้าพัน โดสด้วยกันนะครับพี่เอ็ม
ใช่
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ พร้อมใจกันนะครับลงทะเบียนแล้วก็มารับวัคซีนพร้อมๆกันเพื่อที่เราจะได้กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติในมหาวิทยาลัยได้กลับมาพบเจอกันได้มาพูดคุยกันนะครับซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงราย
ครับ
ก็ยังมีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลในจังหวัดเชียงรายในการ
ใช่นะครับ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเราไปดูภาพรวมประเทศไทยกันก่อนนะครับซึ่งวันนี้ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นะครับได้ แถลงจำนวนผู้ติดเชื้อประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้จำนวน เจ็ดพันสามร้อยห้า รายนะครับเป็นผู้ติดเชื้อ ใหม่จำนวน หกพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็จากเรือนจำที่ต้องขังจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน มี ผู้ที่หายป่วยวันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย คนนะครับ
ครับ
แล้วก็
เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด รายนั่นเองครับ ก็ถือว่าในช่วงของมีการเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งจนวันที่สิบสองเนี่ย
ครับ
ยอดยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันที่ไม่ถึงหมื่นนั่นเอง เราพยายามที่จะมีการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะครับ รวมไปถึงการป้องกันอะไรต่างๆ เพื่อให้เราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อไม่ให้ยอดเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ก็นี่เป็นข้อมูลของภาพรวมของประเทศไทยของเรานะครับในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็มีผู้ติดเชื้อนะครับจำนวน เจ็ดพันสามร้อยห้า คน ในส่วนของจังหวัดเชียงรายของเรานะ เรา close up เข้ามาใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ วันนี้เลยนะครับ
มีสองฝั่งด้วยกันนะครับ ข้อมูลผู้พบผู้ติดเชื้อนะครับ ยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ในจังหวัดเนี่ยบวกมาอีก สี่สิบหก ราย ต่างจังหวัดบวกมาหนึ่งราย รวม สี่สิบเจ็ด รายนะครับ
ใช่
และชุดข้อมูลอีกอันหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือผู้ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับ โดยการตรวจแบบเอที
เอทีเค
เค นะครับ ในจังหวัดเนี่ยบวกมา หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะครับ ก็ถ้าสมมุติพี่เอ็มตรวจ เอ ที เค แล้วเป็นผลบวกเนี่ย พี่เอ็มก็โทรไปตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับเขามีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ
ใช่นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกรณีตรวจ เอ ที เค ผลเป็นบวก ให้โทรไปที่เบอร์อะไร
เขาก็จะมีการคัดกรองใช่
แต่ แยกตามอำเภอไปเลย
เขาจะมีการโทรประสานงานคัดกรองกันก่อน เสร็จแล้วปุ๊บพออ่าคุณเข้าข่ายเรารายงานพฤติกรรมของเราก่อนว่าเราไปไหนทำอะไรมาบ้างเสี่ยงไหมอะไรยังไง
ครับ
พอถ้าเสี่ยงสูงสุดอะไรจริงๆ
ครับ
เขาก็จะมีการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงราย และเมื่อแยกเป็น
รายอำเภอ
รายอำเภอนะครับ
ใช่
สูงสุดวันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ
อำเภอเมืองเชียงของครับ ใช่ไหม วันนี้นะ
หนึ่งเมืองเชียงราย
เชียงของ สามสิบสอง คน
อ๋อ เมืองเชียงของ
<laughs> อำเภอเมืองเชียงของครับ
อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็น อันนี้เป็นจำนวนของผู้ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เคสะสม
ใช่อันนี้ เอ ที เค ไม่ต้องตื่นเต้น
อันนี้เอ ทีเค เอ ที เค เอ ที เค ไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองนะครับ
ใช่นะครับ
ก็ หนึ่งร้อยสิบแปด รายนะครับ สูงสุดอยู่ที่อำเภอเชียงของนะครับ จำนวน สามสิบสอง รองลงมาคืออำเภอเมืองเชียงราย ยี่สิบห้า
ครับ
ต่อด้วยอำเภอแม่จันยี่สิบสี่ นะครับ
อำเภอเชียง อำเภอแม่สวยสิบเอ็ด
อำเภอแม่สวย
นะครับเชียงแสนเก้า
สิบเอ็ด
อ่า แม่ฟ้า
แม่ฟ้าหลวง ห้า
ใช่ แม่สายสี่และอำเภอพาน
แม่สายสี่
สาม ราย รวมไปถึงอำเภอแม่ลาว หนึ่งรายครับ
อำเภอแม่ลาวหนึ่งราย อำเภอแม่สายรู้สึกว่าจำนวนตรงนี้จะลดน้อยลงนะครับแต่เราไปดูจำนวนของ
ใช่
อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นชุดข้อมูลของ
คิดว่าโควิดคงจะไหลไปตามแม่น้ำสายแล้วอะครับตอนนี้ อ่านี่ผู้ติดเชื้อยืนยันแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ วันนี้นะครับ ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด รายนั้นนะครับ เมื่อแยกเป็นในส่วนของอำเภอนะครับ ที่อำเภอที่สูงสุดนั่นคืออำเภอแม่สายนะครับ รองลงมาคืออำเภอเมืองเชียงรายนะครับ จากนั้นก็อำเภอเชียงของ อำเภอเชียงแสน อำเภอเทิง อำเภอดอยหลวงครับผม แล้วก็ รักษาจากต่างจังหวัดนะครับ รับมานั่นก็คือหนึ่งรายนั่นเองครับ รวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด รายครับ
นะครับก็เป็น จำนวนนะครับที่เป็นผู้ติดเชื้อยืนยันจำนวนนี้นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ จะต้องเข้ารับการรักษา
ใช่
ในโรงพยาบาลนะครับ แต่ เอ ที เค เนี่ยจะเป็นการเข้ารับการรักษา
Home Isolation
Home Isolation นั่นเองนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับที่เกี่ยวข้องกับโควิด
ใช่
สิบเก้า ในจังในประเทศไทยในจังหวัดเชียงรายและรวมไปถึง การรายงานการ ฉีดวัคซีนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันก่อนและเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปใน
ครับ ใช่
Buddy Talk Buddy ชวนคุยอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ สังเกตดีๆวันนี้หัวพี่จะเป็น
<laughs> วันนี้ก็มันเป็นหมอกไงฮะ
อ๋อโอเค
วันนี้นะครับก็ ชุ่มฉ่ำนะครับตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองแล้วนะครับ
ชุ่มฉ่ำ
จนถึงณตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่นะครับ ใช่ อันนี้เรานั่งจากสถานที่จริงเลยนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ขอบสระบัวนะครับ
บริเวณด้านหน้าหอปรัชญา
ด้านหน้าหอปรัชญานะครับ ใครจะแวะไปแวะมาขับรถผ่านเราก็สามารถทักทายได้เลยนะครับ
โอเคครับกลับมาพบกันในช่วงนี้นะครับ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข่าวสารทั่วไปที่จะต้องแจ้งให้นักศึกษาทราบ
ใช่
เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาประจำภาคเรียนที่สองนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งในวันนี้นะครับกำหนดการกู้ยืมในภาคเรียนที่สองนะครับสำหรับนักศึกษา นะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับในลำดับแรกเนี่ยก็คือการจัดทำแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมในระบบ ดี เอส แอล นะครับจัดทำแบบยืนยันที่ระบบ ดี เอส แอล ระหว่างวันที่
สิบถึงสิบสองพฤศจิกาย
สิบ ถึงสิบสองสิบสอง
น
ก็คือ วันนี้
วันนี้
วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่
และลำดับที่สองนะครับเมื่อดำเนินการใน ดี เอส แอล แล้วให้ส่งแบบ เอกสารแบบยืนยันนะครับการเบิกเงินกู้ยืมในระบบ CRRU Loan นะครับอัปโหลดไฟล์นะครับลงไปใน CRRU Loan นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันที่สิบสี่นั่นก็คือวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ครับและลำดับถัดไปนะครับคือการส่งเอกสารฉบับจริงนะครับซึ่งเอกสารฉบับฉบับจริงนะครับ
เอกสารเอกฉันท์
เอกสารฉบับจริงให้สถานศึกษาเนี่ยจะต้องเป็นเอกสารที่ ผ่านการตรวจแล้ว
ครับ
ในระบบนะครับถ้าในระบบบอกว่าผ่านนะครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก นะครับเอามาส่งด้วยตนเอง
ยี่สิบ ยี่ อ๋อใช่
สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับให้เอามาส่งด้วยตนเองหรือฝากเพื่อนมาส่งนะครับหรือส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับและหลังจากนั้นนะครับมหาวิทยาลัยจะส่งไฟล์สแกนแบบยืนยันให้กับธนาคารนักศึกษารับเงินค่าครองชีพภายใน
ครับ
สามสิบ วันนับจากวันที่มหาวิทยาลัยส่งไฟล์ให้นะกับทางกยศนะครับ
ครับ
ตรวจสอบวันที่มหาวิทยาลัยส่งไฟล์จากแอปกยศ Connect นะครับหรือ เว็บ ดี เอส แอล จะมีการแจ้งเตือนข้อความระบุการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมสำเร็จ
กยศ Connect นี่เป็นแอปใหม่ใช่ไหมครับสำหรับสำหรับน้องสาวเงินกู้เลยซึ่งสมัยเราตอนนั้นเราไม่มี
ใช่แล้วก็แล้วเป็นแอป แล้วก็เป็นแอปที่พวกเราในฐานะที่เป็นนักศึกษาเงินกู้เก่าเขาก็จะมีแอปตัวนี้อยู่
อ๋อ ถ้าสมมติจะอัปโหลด
ใช่แต่แต่ของเราเนี่ยตอนนี้สถานะเราไม่ใช่นักศึกษาละเราคือคนทำงานที่ต้องใช้หนี้คืนเขาก็จะแจ้งรายการได้รับเงินชำระคืนเป็นรายเดือน
ใช่ อ๋อ แต่ถ้าแต่ถ้าสมมติว่าเราอัปโหลดก็คือกยศ Connect ตัวนี้เข้ามา อันนี้เป็นความรู้ใหม่
ใช่
เพราะไม่ไม่ปกติไม่เคย เราจะมีแต่เฉพาะ อ่ากรุงไทย Connect
ใช่ใช่อันนี้เป็นกยศ
ใช่
Connect นะครับและตอนนี้คำถามยอดฮิตนะครับที่นักศึกษากู้ยืมไปสอบถามกับทางฝ่ายทุนกู้ยืมของกองพัฒนานักศึกษาเยอะมากที่สุดก็จะไปถามว่าทำไมค่าครองชีพเดือนนี้ไม่เข้า
ครับ อืม
เดือนที่แล้วเข้าเดือนนี้ไม่เข้านะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเงินเงินค่าครองชีพของใครนะครับในระหว่างเดือนตุลาคมที่ยังไม่เข้าเนี่ยเนื่องจากตอนนี้ทาง
ตุลาหรือพฤศจิกาครับ
ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่ยังไม่เข้า
ที่ยังไม่เข้าแต่กันยาเข้าแล้วเพราะเป็นช่วงที่นักศึกษาส่งเอกสาร
อ๋อ อ๋อแต่พฤศจิกานี่ยังไม่เข้าแน่นอน
กันยาเนี่ยเข้าแค่เดือนเดียวนะครับเข้าแค่เดือนเดียวอยู่นะครับ จะบอกให้ให้นักศึกษาเข้าใจตรงกันนะครับว่าการที่เงินค่าครองชีพยังไม่เข้าตอนนี้อยู่ในระหว่าง ที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่กำลังตรวจเอกสารสัญญาอยู่นะครับภายในเดือนนี้นะครับตรวจเสร็จเดือนหน้าถ้า
ครับ
เงินค่าครองชีพเข้าวันที่สิบกันยาสิบธันวาคม
ไม่ผิดพลาด ใช่
เงินก็จะเข้าให้ทั้งหมดห้าเดือนด้วยกัน นะครับสาม ห้า สิบห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเข้าภายในวันที่นั้นนะครับซึ่งนี่ก็คือเป็นเรื่องปกติ
ห้าเดือนในตั้งแต่ กันยา
ไม่ใช่
สิง
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
กรกฎา อ๋อ จะไปเข้าที่ยอดตุลา
ตุเข้าทืนธันวาให้นะครับ
เข้าเข้ายอดธันธันวา
นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่นำมาแจ้งให้กับน้องๆที่กู้ยืมเงินจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ การกำหนดระยะเวลาการ จ่ายเงินให้กับนักศึกษาไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายทุนกู้ยืมของกองพัฒนานักศึกษาแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
ทุกอย่างถูกกำหนดมาจากกยศสำนักงานใหญ่นะครับและกับทางธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่
ครับ
นะครับเรา
ที่ตึกสูงๆของธนาคารกรุงไทยที่กรุงเทพอะครับ
<laughs> นะก็แจ้งให้พวกเราได้รับทราบและเข้าใจกันนะครับหากมีข้อสงสัยนะครับติดต่อได้ที่กองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดีนะครับ ในวันเวลาราชการเท่านั้นเสาร์อาทิตย์งดให้บริการนะครับโทรศัพท์ก็เช่นกันงดโทรเข้ามาติดต่อในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ใช่ และเวลานอกเวลาราชการด้วย
ใช่ครับถ้าโทรมาก็ไม่มีใครรับสายแน่นอนนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์กองพัฒนาศึกษาปิดให้บริการครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งพี่เอ็มเป็นเรื่องของ
ครับ
การรายงานตัวออนไลน์นะครับนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันที่
หกสิบห้าครับ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผ่านทาง เว็บไซต์ admission dot c r r u dot a c dot t h นะครับ
ครับ น้องๆก็ที่สมัครไว้แล้วนะครับของปี หกห้า ซึ่งตอนนี้คงอยู่มหกกันอยู่นะครับสมัครแล้วตอนนี้เรามีการรายงานตัวออนไลน์นะครับ
ครับ
ท่านสามารถที่จะเข้าไป สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเข้าไปใน เว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลรายงานตัวอะไรต่างๆนะครับ ให้กับตัวเองได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ
ครับหากมีข้อสงสัยนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับ ก็ มีข้อคำถามอะไรที่นอกเหนือจากที่เราพูดไปสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่หมายเลขที่
ครับ
เราได้แจ้งไว้ครับ
ครับ แล้วก็อันนี้ปี หกห้า ซึ่งปี หกสี่ ก็ไหว้ครูไปเมื่อวานนะครับ
ใช่ครับก็เมื่อวานทางกองพัฒนาศึกษาเองก็มีการจัดกิจกรรมนะครับพิธีวันทาคณาจารย์ซึ่งเมื่อสักครู่พี่บุ๋มก็พูดไปในรายการของพี่บุ๋มไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศนะครับของพิธีวันทาคณาจารย์เมื่อวานนะครับได้ทาง
ใช่ ใช่ขั้นต้นแล้วนะครับ
แฟนเพจกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
ครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาของในมหาวิทยาลัย แต่เราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบออนไลน์ ไม่ว่าการจะจำกัดบุคคลเข้าร่วมอะไรต่างๆ ซึ่งกิจกรรมเรามีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลานะครับ
อัปเดตคร่าวๆได้ไหมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มีอะไรไหม
กิจกรรมต่อจากนี้
ในช่วงใช่
ก็ติดตามครับติดตามทางเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายต่อไปนะครับ
ใช่นะครับ
ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไร
เพราะอาทิตย์หน้าก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงนะครับซึ่งตรงกับวันที่
ลอยกระทงแล้ว
สิบเก้า เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันว่าหน้าจอของเราเนี่ยถ้าเขายังให้เราไลฟ์อยู่นะครับ ก็ว่าถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็จะมีอะไรสวยๆงามๆมาให้วันที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นวันศุกร์ก็เป็นวันลอยกระทงพอดีเลยอ่า
เราอาจจะไปลอยกระทง
หรือเราอาจจะแต่งตัวไปนางนพมาศมาก็ได้
<laughs> <laughs> อ่ะช่วงท้ายแบบนี้พี่เอ็มข้อคิดดีๆอ่ะไม่ใช่เคล็ดลับด
ใช่ เคล็ดลับดีๆก่อนีในช่วงนี้นะเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากกันนะครับจะเป็นในส่วนของอ่าธรรมชาติบำบัดโรคนั่นเองครับวันนี้เราจะนำมาฝากกันให้กับคุณผู้ชมที่รับฟังและก็รับชมกันอยู่ในขณะนี้เขาบอกว่าวันนี้เราจะมีประมาณเก้าโรคนะครับที่เราจะมาให้ธรรมชาติช่วยบำบัดนะครับโรคแรกเขาเรียกว่าปวดหัวนะครับปวดหัวทุกคนก็ปวดอยู่ตลอดเวลาแหละซึ่งพี่หนุ่ยจะปวดกับหนูตลอดนะครับปวดหัวมาพูดไม่รู้เรื่องนะครับ
ๆ
เขาบอกว่าอาการปวดหัวเนี่ยถ้าแบบปวดแบบตุบๆตับๆอะไรต่างๆเนี่ยถ้าว่าเราเครียดหรืออะไรเงี้ยให้กินปลาเนี่ยกินปลาแบบปลานึ่งปลาอะไรต่างๆนะครับพร้อมกับ
ปลาดิบได้ไหม
ปลาดิบนี่ก็จะแซลมอนได้เลยนะฮะอันนี้หายเลยนะฮะพร้อมกับหอยดอง
แซลมอน อ่า ไม่หอยดองสิหอยสด
อ่า อ่ากินปลานะครับพร้อมกับน้ำขิงนะครับจะช่วยอาการปวดหัวลงได้อ่าปลานึ่งนึ่งปลาอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ต่อไปการ แพ้ การแพ้ฝุ่นละออง
แฟ้ฝุ่น
แพ้ฝุ่นนะครับการแพ้ฝุ่นนะ
แฟ้ฝุ่น
เขาบอกว่าให้กินโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยวนะครับตอนนั้นถ้าแบบมีไอจามอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยครับต่อไปการนอนไม่หลับอันนี้รู้ดีกันแหละนะครับให้ดื่มน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าในน้ำผึ้งเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการกล่อมประสาทนะครับจากนั้นถ้ารู้สึกหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดรำคาญแบบฉุนเฉียวอะไรให้กินข้าวโพดนะครับจะลดความเครียดและวิตกกังวลได้
ข้าวโพดที่ที่เป็นเพื่อนกับกวินนั่นใช่ไหม
ใช่ข้าวโพดอ่า
<laughs>
อ่าวันนี้คิดไปไกลนะครับต่อไปความดันโลหิตสูงให้กินให้กินผักขึ้นช่ายนะครับจะช่วยปรับระดับความเครียดให้เป็นปกตินะครับ
ผักอะไรนะต้องอ๋ออะไรนะ
อะไรนะ <laughs> ขึ้นช่ายเหรอ
ขึ้นช่ายอ่ะผักต้องโออ่ะที่
ต้องอ๋อที่ต้องแมวนะบ้องบ้องอ่ะบ้องบ้อง
<laughs> บงบง
นะครับต่อไปท้องร่วงให้กินแอปเปิลสดทั้งเปลือกเลยนะครับเข้าใจไหมฮะน้องเรทีมงานนะอย่ากินแบบปอกเปลือกนะฮะให้กินทั้งเปลือกเลยนะครับต่อไปนี่โรคโรคนี้เป็นโรคของน้องแป้งนะครับความจำเสื่อมนะครับ <laughs> เพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งคุยงานวันเสาร์อะไรเงี้ยวันจันทร์มาถามแล้วนะครับว่า
อ่า
จำวันได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ให้บอกเขาให้กินหอยนางรมหรือว่าหอยแครงนะครับ
อ่าอ่า อืม
หอยชนิดต่างๆที่เพราะว่าหอยเนี่ยจะมีสังกะสีนะครับช่วยบำรุงสมองนะครับแต่อย่ากินสังกะสีที่มุงคามุงหลังคานะครับ
กินหอยบำรุงหัว
ใช่กิน
สมอง
กินหอยบำรุงหัวสมองนะครับต่อไปอาการไอจามนะครับให้กินพริกแดงสดนะครับหรือว่าสมุนไพรที่สกัดจากพริกแดงนะครับ อะไรอ่ะสกัดจากพริกแดง พริกขั่วแม่อีพิมพ์นะครับ
<laughs> พริกทอดพริกทอด
เออพริกทอดนะครับต่อไปอาหารไม่ย่อยนะครับเขาบอกว่าให้ชงชากระเพรานะครับลดจุกเสียดช่วยขับลม อ่า
คงจะเรอดีมาก
มันใช่มันก็จะเรอดีมากอันนี้ก็เป็นเขาบอกว่าธรรมชาติช่วยบำบัดของมันเองนะครับ
เอออ่า อืมครับ
อ่า จากนั้นเอาเคล็ดลับอีกไหม
อีกสักอันหนึ่งพี่เอ็ม
อ่าอีกสักอันหนึ่งสักอันหนึ่งในช่วงนี้อากาศหนาวๆเราจะรู้สึกว่าเราจะ เข้าห้องน้ำบ่อยกินน้ำเยอะปัสสาวะบ่อยอ่าเขาบอกว่าสีของปัสสาวะจะบ่งบอกของลักษณะเขาเรียกว่าร่างกายของเราว่ามีความผิดปกติอะไรยังไงนะครับเขาบอกว่า
ครับ อืม
สังเกตของตัวเองด้วยผู้ชายสังเกตเห็นชัดแต่ผู้หญิงมันต้องก้มนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุมันอาจจะเห็นชัดเลยเพราะว่ายืนยืนได้เลยนะครับ <laughs> นะครับ นะครับบอกว่าสีปัสสาวะเนี่ยจะบอกโรคนะครับ อันดับแรกเขาบอกว่าสีปัสสาวะเป็นสีแดง นี่ไม่ต้องว่าเดาไม่ยากนะครับอันนี้เป็นเลือดเลยแล้ว เขาบอกว่าปัสสาวะเป็นสีแดงเนี่ยอาจจะเกิด
อ้าวอาจจะกินน้ำแดงก็ได้นะพี่เอ็ม
เอามีส่วนนะครับ เขาบอกว่าเกิดอาจเกิดอาการอักเสบในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับเลือดออกจากอาการที่เป็นแบบเป็นนิ่วเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งรวมถึงเลือดประจำเดือนปนในปัสสาวะอันนี้ผู้หญิงน่าจะมีโอกาสเป็นเยอะ
อืม ครับ
นะครับต่อไปสีน้ำตาลปนแดงหรือว่าสีโค้กนะครับ
อืม
ดำเหลียวเนาะโคกนะ สีโค้กเขาบอกว่าเกิดจากเม็ดเลือดแดงแตกนะครับหากออกสีแดงมากหรือสีเหมือนน้ำล้างเนื้อต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนเลย
ครับ
นะครับตัวนี้อาจจะมีความผิดปกติในทางเดินปัสสาวะนะครับจากนั้นสีเหลืองน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองเขียวนะครับอันนี้เหลืองอ๋อยนะครับอาจเกิดจากตับทำงานผิดปกตินะครับทางเดินน้ำดีอุดตันนะครับมักมาพร้อมกับตัวเหลืองตาเหลืองซึ่งเรียกว่าดีซ่านนั่นเองนะครับ
อืม
จากนั้นสีขุ่นคล้ายนมสีขุ่นขุ่นคล้ายนมนะครับ
อ่าอันนั้นเกิดจาก
เกิดจากการติดเชื้อหรือว่าท่อน้ำเหลืองอุดตันนะครับหรือว่าดื่มน้ำดื่มนมเยอะเกินไปนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นสีลักษณะที่ บ่งบอกถึงว่าปัสสาวะของเราหรือว่าร่างกายของเรานั้นผิดปกติหรือไม่นะครับแต่ว่าถ้านอกเหนือจากสีนี้นะครับพบแพทย์อย่างเดียวนะครับยิ่งปัสสาวะไม่ออกพบแพทย์ด่วนนะครับ
ถ้าฉี่เป็นสีม่วงล่ะพี่เอ็ม
ติดยาครับ <laughs> นี่ภาษีมอนี่ติดยา
<laughs> มีการใช้สารเสพติด
ใช่นะครับมีการใช้สารเสพติดนั่นเอง
โอเคครับวันนี้ก็
อ่า
Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับวันนี้ก็มาในรูปแบบฉากแบบใหม่
ใช่
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับอันนี้
อาจจะถึงไปถึงสิ้นปีแหละนะครับแต่ว่าสิ้นปีเราอาจจะทำคันวันนี้วันเดียว
อ่า <laughs> นะครับวันนี้ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย นะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญกับการถ่ายทอดสดในรายการ Buddy Talk Buddy ชวนคุยได้สนับสนุนให้พวกเราทั้งสองนะครับได้มี โอกาสในการ พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลให้กับนักศึกษาตลอดจนผู้ที่จะสนใจเข้ามาศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับสิ่งสำคัญครับต้องขอขอบคุณบุคลากรจากกองการสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับที่เป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการถ่ายทอดสดในทุกๆครั้งในทุกๆกิจกรรมของมหาวิทยาลัยที่มีการ
ครับ
ถ่ายทอดสดนะครับ บุคลากรทีมนี้ก็จะยกกองกันออกไปในการถ่ายท่อดสดเพื่อเป็นการ
ใช
ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้ ถึงนะครับกับผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามความเคลื่อนไหวในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรา และที่สำคัญครับพี่เอ็ม
ครับที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมผ่านทาง Facebook Live นะครับรวมไปถึงรับชมย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทางแฟนเพจของเราเช่นเคยรวมไปถึงทาง YouTube Channel นะครับ CRU Channel นั่นเองครับ
ครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้เช่นเคยครับข้อคิดดีๆจากสองตุ้ยวันนี้ขอฝากไว้ว่า นั่นแน่ <laughs> ถ้าเขาอยากคุยด้วยนะครับเขาไม่ตอบช้าหรือว่าตอบสั้นๆหรอกจำไว้นะครับ
สำหรับวันนี้ผมหนุ่ยสามารถกาวิรพันธ์ครับ
ครับผมเอ็มเกรียงไกรชนะครับ
ครับเราสองคนต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับ Buddy Talk Buddy ชวนคุยผ่านทาง Facebook Live CRRU on Air Live สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ